พี่กลับมาแล้ว เย่ยู พี่คะ พี่กลับมาแล้ว เหมือนว่าหายไปยี่สิบวัน แล้วแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย ต้องแหงอยู่แล้วล่ะ พี่ชายของเธอน่ะเป็นถึงขั้นนักรบแล้วนะ ขั้นนักรบเหรอ ตระกูลเย่มีขั้นนักรบแล้วอย่างนั้นเหรอ ยอดไปเลย ข่าวดีสุดๆไปเลย ฮูเร่ ฮูเร่ เย่ยู เมื่อพรสวรรค์ของเธอตื่นขึ้นแล้วก็ เธอก็จะได้เป็นขั้นนักรบเหมือนกันนั่นแหละ พี่จะช่วยเพิ่มระดับพรสวรรค์ของเธอเอง เมื่อพี่ได้ไอเทมที่เข้ากันได้แล้ว หน้าต่างสถานะ มนุษย์ เย่ยู ระดับพรสวรรค์ ระดับกลาง พรสวรรค์ด้านน้ำแข็ง ระดับต่ำ ยังไม่ถูกปลุกพลัง มาสิคะ พี่ชายนักรบ ให้น้องสาวคนนี้ตัดผมให้เอง หา ดูผมพี่สิ อย่างกับขอทานเลยแน่ ไหนๆก็เป็นขั้นนักรบแล้ว พี่ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีหน่อยนะคะ เข้าใจไหม นั่งตรงๆ หนูจะเริ่มแล้วล่ะนะ เอาสิ น้องสาวช่างตัด ฝีมือตัดของเธอคงต้องออกมาดีแน่ๆ มั่นใจได้เลย ยังไงหนูก็ตัดเป็นแค่ทรงเดียวอยู่แล้ว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เย่อยู่ตัดผมให้เรามาตลอดตั้งแต่พ่อแม่เสียไป พี่คะ หนูกลัวจังเลย ไปโรงพยาบาลกันไม่ได้เหรอคะ แค่แผลนิดเดียวเอง ไปโรงพยาบาลก็ต้องใช้เงินนะ ก็แค่รอยถลอกเท่านั้น พี่ไม่เป็นไร ช่วยตัดผมกับทำแผลให้เท่านั้นก็พอแล้วล่ะ ถ้าพี่ชายมีความสามารถของแมงกะพรุนอมตะแล้วล่ะก็ ความสามารถของแมงกะพรุนอมตะคืออะไรน่ะ ลืมไปแล้วเหรอคะ จากเรื่องที่พี่เล่าให้หนูฟังไง แมงกะพรุนอมตะมีความสามารถในการรักษา เมื่อพวกมันได้รับบาดเจ็บ พวกมันก็จะฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว เรื่องหลอกเด็กทั้งนั้นแหละน่ะ ยังเชื่ออะไรแบบนั้นอยู่อีกงั้นเหรอ พี่ไม่เข้าใจอ่ะ เรื่องจริงนะ หนูพูดจริงๆ ก็ได้ก็ได้ พี่รู้ว่าเธอเป็นห่วงพี่ พรสวรรค์พี่ตื่นแล้ว พี่จะหายาฟื้นฟูสักอันละกัน แบบนั้นพี่ก็จะไม่เป็นแผลอีกแล้ว แถมยังปกป้องเธอได้ดีขึ้นอีกด้วย ใช่แล้วล่ะ แมงกะพรุนอมตะ อย่าขยับสิ พี่ทำให้หนูตัดแหว่งนะ จะไปไหนน่ะ หนูยังตัดไม่เสร็จเลย หนังสือภาพขุมทรัพย์ที่ซื้อมาคราวก่อน แมงกะพรุนอมตะ แมงกะพรุนอมตะ แมงกะพรุน อืม เจอแล้ว แมงกะพรุนอมตะ สัตว์ประเภทน้ำ พรสวรรค์ฮิลลิ่ง ที่อยู่ ทะเลสาบแห่งความตาย พี่คะ พึมพำอะไรอยู่คนเดียวน่ะ ทำไมพูดเบาจังเลย ถ้าเราก๊อปปี้พรสวรรค์ healing ได้แล้วก็ เราก็ไม่ต้องกลัวการบาดเจ็บในอนาคต เย่ยิวก็จะไม่ต้องเป็นห่วงเราอีกต่อไป แมงกะพรุนอมตะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าหรอกเหรอคะ มันก็แค่เรื่องหลอกเด็กทั้งนั้นแหละ บางเรื่องเล่าก็เป็นความจริงนะ เอาเถอะค่ะ มาให้หนูตัดผมให้เสร็จได้แล้ว จุดแข็งคือเทคนิคการฝึกร่างกายที่มีเพียงนักรบเท่านั้นที่สามารถฝึกได้ นักรบระดับเริ่มต้น เสริมกำลังผิวหนัง นักรบระดับกลาง เสริมกำลังกล้ามเนื้อ นักรบระดับสุดท้าย เสริมกำลังกระดูก งั้นก็ลองเป็นอย่างแรกก่อนละกัน ถ้าไม่เทียบกันก็ไม่รู้หรอก อัตราการดูดซับที่ผ่านมาของเรานี่ต่ำชะมัดเลย สงสัยซะจริงว่าถ้าดื่มโลหิตระดับกลางไป แล้วการดูดซับของเราจะเป็นยังไงนะ นี่ไงล่ะ อัตราการดูดซับเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าแล้ว เยี่ยม ขั้นแรกก็ฝึกที่บ้านไปก่อน พอช่วงระยะเวลาคูลดาวน์จบลง เราค่อยมุ่งไปยังทะเลสาบแห่งความตาย คัดลอกพรสวรรค์ คูลดาวน์ สามสิบวัน ต้องหาแมงกะพรุนอมตะให้เจอ แล้วก๊อปปี้พรสวรรค์ healing ให้ได้